สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Letter Good นะครับ วันนี้ผมมีข้าวของชิ้นหนึ่งที่จะมาแนะนำประสบการณ์การใช้งานให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ สำหรับข้าวของชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเลนส์ TTartisan นะครับ ขนาด ยี่สิบแปดมิลลิเมตร f ห้าจุดหก นะครับ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเลนส์สำหรับกล้อง Leica M Mount นะฮะ ผมซื้อมาใช้งานกับกล้อง Leica M สองสี่ศูนย์ นะครับ สำหรับ Leica M สองสี่ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวไว้ผมใช้งานสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับที่จะนำมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่า เป็นเลนส์ตัวหนึ่งนะฮะที่ผม มีความอยากได้มานานแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเห็นภาพภาพหนึ่งก็คือเลนส์ตัวนี้แหละฮะมันติดอยู่กับ body ของ Leica M นะฮะซึ่งมันมีขนาดที่แบบเลนส์ขนาดเล็กมากนะครับ พอมันเมาส์กับกล้อง Leica M นะครับซึ่งเป็นกล้อง rangefinder นะฮะมันก็แบบดูสวยมากๆเลย นะครับก็เลยอยากจะซื้อมาใช้งานดูนะครับ จากการ ที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับก็พบว่านะครับเลนส์ตัวนี้มี มีอะไรหลายๆอย่างนะครับรวมทั้ง character ต่างๆนะครับ ซึ่งก่อนจะซื้อมาใช้งานเนี่ยผมได้ดูรีวิวจากต่างประเทศนะครับก็เป็นเป็นที่ชื่นชมของของต่างต่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับยี่ห้อ TTartisan นะครับก็จะเป็น ยี่ห้อของทาง เลนส์จีนนะครับ โดยแบรนด์นี้นะครับก็จะ เป็นการทำเลนส์นะครับซึ่งเป็นเลนส์ที่ใช้กับ Leica M Mount นะครับจะเป็นส่วนใหญ่ นะครับที่ผมมีประสบการณ์ในการใช้งานก็ตั้งแต่เลนส์ ยี่สิบเอ็ด มิล f หนึ่ง f หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนั้นก็จะติดกับที่เป็นเมาส์เมาส์ L สำหรับกล้อง Lumix หรือกล้อง Leica เอส แอล นะฮะแต่ของเขาเองก็ทำเป็นเป็นเมาส์ M เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ได้ซื้อมาใช้งานนะครับ ประสบการณ์ในการใช้งานเลนส์ TTartisan นะครับ ก็ตั้งแต่ใช้งานมาพบว่า มีคุณภาพที่เกินราคาไปมากนะครับ เลนส์จีนเดี๋ยวนี้นะครับพัฒนาคุณภาพมาได้ไกลนะครับแล้วก็ มี character ของภาพนะครับ ค่อนข้างจะคล้ายๆเลนส์ที่เป็นเลนส์ของ Leica เอง นะครับโดยการออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆนะครับก็จะมีการ ใช้คำว่ามีการ ลอกแบบมาจากเลนส์ของ Leica นะครับแล้วก็มา มาสร้าง character ของเลนส์นะครับภาพที่ได้จากเลนส์ก็จะจะดูคล้ายๆเลนส์ที่มาจาก Leica นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดู สำหรับเลนส์ตัวนี้ก่อนนะครับเลนส์ ยี่สิบแปด มิล f ห้าจุดหก นะฮะ นี่ตอนที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมซื้อมาจากร้าน Kickster นะครับเป็นร้านใน Shopee นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะฮะ สำหรับนี่เป็นภายนอกนะครับกล่องก็จะมีขนาดเล็กนะครับมีไซส์เป็นสีดำนะฮะ ที่กล่องเองก็จะบอก ว่าเป็นเลนส์สีอะไร นะครับสำหรับตัวที่ผมสั่งมานะครับเลนส์ของ TTartisan รุ่นนี้นะครับ ยี่สิบแปด มิลจะมีอยู่สองสีด้วยกันก็คือสีดำ Black Paint แล้วก็สีเงิน Silver นะครับตัวที่ผมสั่งมาจะเป็นตัว Silver นะฮะตอนแรกก็ลังเลนะฮะว่าจะเอาสีดำหรือสี Silver ดีนะฮะก็เลยลองเข้าไปหาภาพใน Google นะฮะ ว่า เมื่อมันมีการเมาส์กับกล้อง Leica M ที่เป็นสีดำนะฮะ สีไหนที่มัน มันดูเข้ากันมากกว่า นะฮะโดยในภาพตอนแรกที่แบบผมเห็นแล้วชอบเลยก็คือไอตัวเลนส์สีเงินตัวนี้นะครับมันเมาส์กับกล้อง Leica M ที่ที่มันเป็นกล้องสีเงินนะฮะ นะซึ่งมันดูแล้วมันตัดกันแล้วมันก็เข้ากันมากๆนะครับ นะสำหรับ อันนี้ก็จะบอกเป็นสเปคไว้นะครับเลนส์ตัวนี้มีขนาดเล็กมากนะครับนะเพื่อนๆลองดูนะครับ ไซส์ของเขาเองนะครับมีความสูงแค่ประมาณไม่ถึงสองเซนนะครับสิบเก้ามิล มีความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าเซนนะครับน้ำหนักของเขาอยู่ที่ แค่ประมาณขีดหน่อยๆประมาณขีดครึ่ง นะครับ filter size อยู่ที่สามสิบเจ็ดมิล นะฮะ ก็เป็นเลนส์ที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับ มันเลยทำให้ผมชอบเลนส์ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสภาพของของเขานะครับ นี่ผมมีการแกะมาใช้งานแล้วนะครับแต่วันนี้ก็จะลองมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า เออตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันจะต้องได้รับอะไรมาบ้างนะครับ อตอนที่ได้ เลนส์ชิ้นนี้เลนส์ตัวนี้มานะครับมันก็จะใส่กล่องแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการ ใช้เทปปิดผนึกไว้แบบนี้นะครับ นี่เทปนี้ แกะแล้วก็เปิดกล่องกล่องของเขามันจะเปิดยากหน่อยนะครับไอตอนที่ผมได้มาวันแรกนะครับแล้วลองเปิดกล่องดูนะครับกล่องมัน เปิดกล่องแล้วมันเปิดยากก็เลยทำให้กล่องมันขาด นะฮะ ในการซื้อเลนส์พวกนี้นะครับเพื่อนๆควรจะเก็บกล่องไว้นะฮะเพราะว่า เผื่อต้องขายต่อมันจะได้ขายได้ง่าย อ่านี่ก็จะข้างในก็จะเป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ กล่องนี้มันก็จะดึงยากอีกนะฮะก็ต้องค่อยๆเทลงมา อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นกล่องนะฮะที่เก็บเลนส์นะครับ ข้างนอกก็จะบอกโครงสร้างเลนส์นะครับ โดยส่วนตัวผมไม่ไม่ถนัดรีวิวพวกเลนส์พวกกล้องนะครับก็จะไม่ ไม่มีความรู้ว่าเออมันจะมีเลนส์ชิ้นไหนบ้างแบ่งเป็นกี่กลุ่มชิ้นเลนส์แบ่งชิ้นเลนส์มีกี่ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูสเปคได้เลยนะครับจากทาง ก็จะมี ของร้าน ดับเบิลยู จี ไอ มาฮะที่เป็นคนนำนำ นำเลนส์ของ TTartisan เข้ามาขาย นะแล้วก็จะมี World Camera นะครับที่ขายเลนส์ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีร้านอื่นๆอีก นะครับเลนส์ ยี่สิบแปด มิล f ห้าจุดหก นะครับมันเป็นเลนส์ที่ หาซื้อมือสองในตลาดค่อนข้างยากนะฮะผมลองเข้าไปดูในกลุ่มต่างๆใน Facebook นะครับ เออไม่มีการประกาศขายเลนส์ตัวนี้เลยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบซื้อเลนส์มือหนึ่งมาใช้งาน นะครับ นี่ครับเพื่อนๆไปเจอเป็นเลนส์มือสองที่ขายอยู่ตามกลุ่มก็ ก็ถ้าซื้อถ้าเจอแล้วนะครับ ราคาอยู่ในช่วงที่รับได้ก็สามารถซื้อมาได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในกล่องเขานะครับ ในกล่องเขานะครับก็ประกอบด้วย หนึ่งตัวเลนส์นะครับ นี่จะเป็นตัวเลนส์หน้าตาก็แบบตะมุตะมิมากนะครับ นี่ใส่ไว้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ จะมีฮูดนะฮะ ฮูดของเขาจะเป็นฮูดทรงสี่เหลี่ยม นะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อใส่กับฮูดแล้วมันหล่อมากเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมใช้งานจะไม่ใส่ฮูดนะครับเนื่องจากว่า พอใส่ฮูดแล้วมันจะดูใหญ่ขึ้นมานะฮะก็เลยชอบที่จะไม่ใส่ฮูด ข้างในนี้เขาจะมีเป็นแถมมาไขควงอันหนึ่งนะครับ ก็จะว่าเลนส์ตัวนี้มันจะต้อง ตอนที่ได้มามัน บางตัวอาจจะโฟกัส โฟกัสไม่ตรงนะครับมันเลยจำเป็นจะต้องใช้ไขควงในการปรับจูนโฟกัส ซึ่งในเอกสารต่างๆที่เขาให้มานะครับ จะมีเอกสารด้วยกันสองใบนะฮะ ใบหนึ่งก็คือจะเป็นใช้สำหรับในการปรับโฟกัส นะฮะวิธีการปรับโฟกัสนะฮะก็เขาจะอธิบายไว้ใน ในเอกสารที่แนบมาให้นี้แล้วนะครับ สำหรับคนที่แบบอาจจะ ได้ตัวที่ได้โฟกัสไม่ตรงนะฮะ ส่วนตัวที่ผมได้มานะครับไม่มีปัญหาเรื่องโฟกัสนะครับ โฟกัสมันเข้าแล้วก็ด้วย f ที่ ห้าจุดหก เนี่ย ยังไงมันก็โฟกัสเข้านะครับ เนื่องจาก depth มันหนา นี่ก็จะเป็นการ ตัวชาร์จที่ใช้ในการปรับโฟกัส ส่วนอีกใบหนึ่งก็จะเป็นเหมือนใบ warranty card นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เลนส์นะครับ ขออนุญาตปิดกล่องก่อนนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับอย่างที่บอกไปก็คือซื้อมาใช้งานกับกล้อง Leica M Mount ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวเลนส์นะครับให้ดูนะครับนี่ ขนาดมันมีแค่นี้เองนะฮะ ก็สิ่งที่ได้มาก็จะมีฝาปิดหน้าเลนส์นะครับอันหนึ่ง แล้วก็ตัวฝาปิดท้ายเลนส์นะครับ นี่ วัสดุของเขาทำมาจากบลาสนะครับหรือว่าทองเหลือง น้ำหนักมัน มันดูตัวเล็กก็จริงนะครับแต่มันดูมีน้ำหนักนิดนึงนะครับก็น้ำหนักประมาณ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกรัมนะครับ นะเดี๋ยวให้ดู สภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเมาส์กับกล้อง Leica M ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับการเมาส์กับกล้อง Leica นะครับก็ ผมมีความรู้สึกว่ามัน มันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือว่าก่อนจะเมาส์กับกล้องนะครับให้เพื่อนๆถอด ถอดฝา ถอดฝาปิดหน้าเลนส์ก่อนนะครับ เพื่อนๆถอดฝาปิดหน้าเลนส์ก่อน ถอดออกมานะครับ เสร็จแล้ว เปิด เปิดฝาปิดเมาส์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเมาส์เข้าไป ตำแหน่งในการเมาส์นะครับก็ให้จุดสีแดงนะครับ จุดสีแดงตรงนี้มันตรงกับ กล้อง Leica นะครับ พอเมาส์เสร็จปุ๊บนะครับให้เราบิด เกลียวขึ้นไปทางด้านขวานะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็น สภาพนะครับตอนที่เมาส์ครับ กับตัวกล้องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ฮูดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับฮูดของเขานะครับมันจะเป็นฮูดแบบเกลียวนะครับมีตัว มีตัวขันเกลียวอยู่ตรงนี้นะฮะ วิธีการก็ให้เราคลายเกลียวออกมาก่อนนะครับ นะครับถ้าหมุนไปทางด้านซ้ายมันจะคลายเกลียวให้หลวมนะครับถ้าหมุนไปด้านขวาเนี่ยมันจะ มันจะคลายเกลียวให้แน่นนะครับเราก็หมุนมาด้านซ้ายก่อน แล้วค่อยเมาส์ครับติดเข้ากับตรงสวมเข้าไปที่หน้าเลนส์เลยนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ปรับองศาให้มันตรงกับกล้องนะครับนี่ นี่นะครับ แล้วถึงค่อยหมุนเกลียวตรงนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเขานะครับเมื่อเมาส์กับ กล้อง Leica M นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ ใส่ฮูดแล้วมันก็หล่อนะครับ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับถ้าจำเป็นต้องถ่ายย้อนแสงนะครับจำเป็นจะต้องใส่ฮูด นะครับถ้าไม่มีฮูดก็คือแบบมันจะมี flare เข้ามาที่หน้าเลนส์นะครับแล้วแบบ เออภาพมันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เมื่อเมาส์ครับ เมื่อเราใส่ฮูดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดฮูดออกนะครับ นี่มาถอดฮูดออกนะครับ เดี๋ยวจะปิดใช้ฝาปิดหน้าเลนส์ปิดให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับใช้พกพา นะครับในชีวิตประจำวันของผมนะครับ ตอนนี้ก็คือมันเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ติดกระเป๋านะครับ พร้อมกับเลนส์ นะฮะ ที่ติดไปในกับกระเป๋าของผมในการออกไปทำงานทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับการใช้งานกับ กล้อง rangefinder นะครับ เลนส์ ยี่สิบแปด มิล เอฟ ห้าจุดหก นะครับ ก็เป็น ระยะที่มันมัน พอดีกับ frame line ของกล้อง rangefinder พอดีนะครับ นะครับ ถ้าสมมุติเกินระยะที่มันน้อยกว่า ยี่สิบแปด มิลนะครับ มันก็จะ มันก็จะเล็งโฟกัส มันมันก็จะเล็งช่องตรง frame line ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลนส์มันมันมุมกว้างกว่า นะครับ นี่เดี๋ยวจะเปิดฝาปิดหน้าเลนส์ให้ดูนะครับ นี่สำหรับ ไอตัวรูรับแสงของเขานะครับ มันจะดูตรงนี้นะครับ การหมุนรูรับแสงนะครับ มันจะเป็นคลิกที่อยู่ด้านหน้าสุดนะครับ คลิกนี้ นะครับ รูรับแสงของเขาจะมีตั้งแต่ เอฟ ห้าจุดหก นะครับ ไปที่ เอฟ แปด เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบหก และก็ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติผมต้องการถ่าย ชัดลึกเกือบทั้ง ที่เป็นชัดลึกทั้งภาพเนี่ย ผมจะใช้แค่ประมาณ เอฟ แปด หรือไม่ก็ เอฟ สิบเอ็ด แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ สมมุติถ้าต้องถ่าย subject ที่มันอยู่ใกล้ๆนะฮะ เลนส์ตัวนี้โฟกัสใกล้สุดได้ได้ที่หนึ่ง หนึ่งเมตรนะฮะ ก็ถือว่า ห่างจาก ค่อนข้างจะไกลอยู่นะฮะ มันก็เลยทำให้การถ่ายภาพที่มันเป็นลักษณะของการถ่ายแล้วหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ด้วย F ที่มันมันเยอะถึง ห้าจุดหก นะฮะ แล้วก็ ระยะทางในการโฟกัสนะครับ ที่ไกลที่ใกล้สุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ มันก็เลยทำให้ ภาพเนี่ยมันไม่สามารถทำละลายหลังอะไรได้มากนักนะครับ นะแต่ถ้าวางองค์ประกอบดีๆ มันก็จะเห็นเป็นภาพลักษณะของการ pop up ขึ้นมานิดนึงนะฮะ ส่วนข้างใต้นะครับ อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น ตัวหมุนโฟกัสนะครับ ตัวหมุนโฟกัสของเขานะครับ ถ้าเราหมุนมาในตำแหน่งนี้นะฮะ ตำแหน่งนี้ นะครับ เราจะหมุนโฟกัสไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตำแหน่งที่ล็อก การหมุนมาตรงนี้ก็คือเป็นการโฟกัสในระยะ infinity นะครับ สมมุติถ้าเราเปิด f ประมาณ ห้าจุดหก นะฮะ มันก็จะได้ตั้งแต่ประมาณระยะประมาณ สอง เมตร ขึ้นไปจนถึง infinity นะครับ หากเราต้องการ หมุนโฟกัสในระยะที่มันใกล้นะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้ กดมันจะมีปุ่มนะฮะ มีปุ่มกดแล้วก็ค่อยดันออกไปทางด้าน ทางด้านซ้ายมือ นะครับ แล้วค่อยปรับโฟกัส นะครับสำหรับวงรอบโฟกัสของเขานะครับ เป็นวงรอบโฟกัสที่มัน มันไม่เยอะนะครับ ผม ดูแล้วประมาณสัก สี่สิบห้า องศา นะครับ ก็เป็นเลนส์ที่ใช้ manual focus ได้ง่ายนะครับ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบ นะครับ ผมจะไม่ชอบเลนส์ manual focus นะครับ ที่มันมี ระยะการหมุนวงรอบโฟกัสเนี่ยมันมันเยอะ นะครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะหมุนวงรอบโฟกัสแล้วหาโฟกัสเจอเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเวลา นะฮะ ชอบเลนส์ที่มันมีวงรอบโฟกัสแคบๆแบบนี้ นะครับ ซึ่งที่ลองใช้งานมาอย่าง TTartisan นะครับ ตัวนี้แล้วก็ของ Voigtlander นะครับ ก็เป็นเลนส์ที่ที่ตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานง่าย นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สภาพหน้าตาของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะมา เล่า character ของเลนส์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับที่ผมชอบมันมากๆก็เลย เนื่องจากมันใส่เมาส์กับ กล้อง Leica ที่เป็น body M แบบนี้นะครับ มันดูหล่อมากๆนะครับ นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่หนึ่งนะครับที่ซื้อมาที่ซื้อมาใช้งานนะครับ เสร็จแล้วจากการที่เหมือนผมดูรีวิวนะครับ จากช่อง ส่วนใหญ่จะเป็นช่องต่างประเทศนะครับ เลนส์ตัวนี้แปลกมากเลยที่แบบ คนไทยไม่ค่อยจะรีวิวกันให้เห็นนะครับ จะมีเพียงแค่ไม่กี่ช่องนะครับ เสร็จแล้ว การรีวิวเองก็ก็จะไม่ได้บอกถึง ความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ feeling ความรู้สึกของการใช้งานนะครับ ช่องต่างประเทศหลายๆช่องนะครับ ที่มีการรีวิวเลนส์ตัวนี้ ออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบถ่ายที่เป็นระยะชัดตื้นก็คือหมายความว่าชอบหน้าหน้าชัดหลังเบลอ นะฮะภาพที่ผมชอบก็จะเป็นภาพที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ ให้ character ออกมา ในลักษณะของการเห็น environment ของภาพจากที่ถ่ายออกมาประมาณหนึ่ง นะเพราะนั้นผมเลยชอบเลนส์ช่วงประมาณ สามสิบห้า มิลกับ สี่สิบ มิล ถึง ห้าสิบ มิลอยู่ใน range เนี้ย นะจะเป็นช่วงเลนส์ที่ชอบมากที่สุด นะแล้วก็ปัจจุบันก็คือจะใช้ตัว Voigtlander สี่สิบ มิล นะครับซึ่งซึ่งผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ เสร็จแล้วโดยลักษณะของผมที่มันเป็นแบบนี้นะก็คือเราชอบ เอ่อ character ที่มันมันหน้าชัดหลังเบลอนะฮะเป็นการถ่ายบุคคลนะครับมันเหมือนเป็นการสร้างกรอบนะฮะ comfort zone ของเราให้เรามีข้อจำกัดในการถ่ายภาพอยู่แค่นี้ นะฮะพอได้ไป เออพอได้ไปเห็นนะฮะเลนส์ไอตัว TTartisan ตัวเนี้ย นะครับมันเมาส์กับกล้อง Leica M นะฮะ ตอนนั้นเองนะครับผมเห็นปุ๊บผมก็รู้เลยว่าเออเลนส์ตัวเนี้ยมันมันน่าจะเหมาะกับการถ่ายแบบชัดลึกแน่ๆก็คือไม่สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้ แต่ด้วยความที่มันเป็น มันพอมันเมาส์กับ body Leica M แล้วมันสวยมันหล่อนะครับมันก็เลยเหมือนทำให้ผมมีความคิดอีกแบบหนึ่งว่าเอ้ยงั้นลอง ลองลองเข้าไปศึกษาเลนส์ตัวนี้ดูเออพอศึกษาไปเรื่อยๆนะครับก็พบว่า เออก่อนที่ผมจะซื้อเลนส์ตัวนี้นะครับ นะฮะผมก็ ผมก็เข้าไปดูศึกษา character ของเขานะฮะซึ่ง character ของเขาเนี่ยก็คือ เอ่อหนึ่งก็คือเขาให้เอ่อเส้นตีบที่มันตรงนะฮะถึงแม้มันจะเป็นเลนส์วายนะฮะเลนส์ของเขา ยี่สิบแปด มิลมันก็จะเท่าๆกับเลนส์ที่ถ่ายด้วยกล้อง iPhone นะฮะระยะก็จะประมาณนี้ นะฮะภาพที่ให้ออกมาปกติเลนส์เลนส์ที่เป็นเลนส์วายนะครับภาพมันจะต้องป่องๆใช่ไหมฮะหรือไม่ก็เส้นขอบพวกงานเสางานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะต้องแบบโค้งๆเบี้ยวๆนะฮะแต่เลนส์ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งภาพไว้ใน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 ท้ายคลิปนะฮะแล้วก็จะ ใส่ไว้ใน Flickr นะครับให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดมาดูกันนะครับอยู่ใน description นะฮะ ซึ่งลักษณะ character ของมันนะครับด้วยเออมันให้เส้นตีบที่มันตรงนะฮะแล้วก็สีสันที่มันค่อนข้างจะสดใสนะฮะ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ให้สีสันค่อนข้างดีนะครับก็เลยเออทำให้มีความคิดที่แบบเอองั้นลองลองลองดูเลนส์ระยะประมาณนี้ดีไหม แล้วก็ ด้วย f ที่มันแคบที่ ห้าจุดหก เนี่ย เออมันอาจจะทำให้เหมือนเรา เออเพิ่มมุมมองใหม่ในการถ่ายภาพมากขึ้น นะฮะ อพอพอมีความคิดแบบนี้นะฮะ กับประกอบด้วยการที่มันเมาส์กับ body ของ Leica M แล้วมันหล่อเนี่ยก็เลยทำให้ตัดสินใจในที่จะซื้อมานะฮะ ออพอซื้อมาใช้งานเสร็จเนี่ยก็ พบว่า เป็นไปตามที่คิดนะฮะคือเลนส์ตัวนี้มันถ่ายคนแล้วมัน ต้องการหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยมันมันทำยากนะทำยากมาก นะฮะ background มันจะต้องทิ้งห่างจากจากตัวแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วมันก็ มันก็ก็หา background แบบนี้ยากนะครับในการที่เหมือนเราไปถ่ายท่องเที่ยวต่างๆนะครับมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ย มันเป็นเลนส์ที่ผมไม่ได้ใช้ในการถ่ายคนมากนักนะครับจะเอามาหยิบมาถ่ายนานๆทีนะฮะตอนที่เหมือนต้องการเก็บ บรรยากาศเก็บ พวกงานสถาปัตยกรรมนะฮะ อย่างภาพที่ผมจะให้ดูในตัวอย่างนะครับก็จะเป็นภาพที่ไปถ่ายที่วัดพระแก้วนะครับซึ่งซึ่งมันจะต้อง เอ่อเห็นพวกงานเสางานโครงสร้างเอ่องาน พวกลายฉลุอะไรต่างๆนะครับซึ่งซึ่งพอมีตัวแบบเข้าไปอยู่แล้วมันทำให้ให้มันครบองค์ประกอบ นะฮะเลนส์ตัวนี้มันจะเหมาะกับกับการถ่ายแบบนี้นะฮะ อ่าพอมันเหมาะกับการถ่ายแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อการที่เหมือนเราถ่ายภาพให้ใครนะครับแล้วก็ ผู้รับภาพเนี่ย คนส่วนใหญ่ทั่วๆไปเลยนะฮะเขาจะชอบภาพถ่ายนะฮะในลักษณะของ การถ่ายด้วยเลนส์ประมาณ สามสิบห้า มิล หรือ ยี่สิบแปด มิล หรือประมาณ เอ่อแถวๆห้าสิบ มิล แล้วมันเห็นฉากหลังประมาณหนึ่งนะฮะแล้วฉากหลังมันเบลอนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่คนทั่วๆไปชอบนะฮะ อพอเราถ่ายภาพด้วยเลนส์ตัวนี้นะฮะแล้วก็ส่งภาพไปให้เขาเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีความว้าวอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่จะซื้อเลนส์ตัวนี้นะครับแล้วก็ หวังว่าจะไปถ่ายภาพแล้วก็ส่งให้คนอื่นอย่างเช่นอาจจะมีให้ใครให้เราถ่ายภาพให้แล้วเราต้องการภาพด้วยเลนส์ตัวนี้จากเราเนี่ยก็ไม่ต้องคาดหวังความว้าวที่เกิดขึ้นจากเลนส์ตัวนี้นะครับ นะถ้าแบบอยากได้แบบนั้นก็คือไปพวกเลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างๆดีกว่า นะฮะ พอมันเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเออมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย มีความคิดว่าการใช้งานเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันมันไม่สามารถ พกพานะครับไปเพื่อจะใช้ในการถ่ายภาพบุคคลได้แน่ๆนะครับมันใช้เป็นเหมือนตัวตัวสำรองหรือว่าตัวประกอบในการถ่าย ในระยะบางระยะได้เท่านั้น นะครับก็เลยก็เลย ก็เลยจำเป็นจะต้องพก สี่สิบ มิลติดตัวไปด้วย นะฮะอันนี้สำหรับในการออกไปถ่ายภาพในทริปต่างๆนะฮะ เสร็จแล้วสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับที่มีการใช้งานในปัจจุบันก็คือผมจะ ผมจะติดแบบนี้ติด body ตัวนี้นะครับไว้ตลอดเวลา นะครับแล้วก็จะใส่ไปในกระเป๋านะครับของโดมเก้ที่ผมรีวิวให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ ใส่ไป ในที่ทำงานนะครับติดกระเป๋าไปไปทำงานตลอดเวลานะครับ ซึ่งตอนเย็นๆนะครับหรือตอนเช้าๆถ้าผมเจอแสงที่มันสวย นะฮะเจอแสงที่มันสวยเจอสภาพ สีสันของ ของของวัตถุที่เราต้องการถ่ายที่มันตัดกันหรือมันสวย นะครับแล้วก็มีสภาพแสงที่มันดีๆแล้วก็เพียงพอนะฮะ ไอตัวเลนส์ตัวนี้นะครับมันจะเหมาะมากๆนะครับมันก็เลย เป็นกล้องและเลนส์ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมนำติดตัวไป ตลอดเวลานะฮะตั้งแต่ผมซื้อ มาใช้งานนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมแบบเลนส์ตัวนี้ผมชอบจริงๆนะแล้วก็ไม่มีทางขายแน่ๆนะครับ มันก็เลย เออทำให้คิดได้ว่าเอ๊ะงั้นที่เหมือนเราไม่เคยเห็นเลนส์กลุ่มนี้ถูกประกาศขายใน Facebook เลยเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นเหตุผลคล้ายๆกัน นะฮะมันจะมีคนจำเพาะบางคนจริงๆนะครับที่แบบเขาชอบเลนส์ระยะนี้ นะครับแล้วก็ชอบเลนส์ character แบบนี้แล้วก็หน้าตาแบบนี้ นะฮะ นะ นะเสร็จแล้ว จากการใช้งานนะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะครับมันมันเหมาะกับการถ่ายพวก snap นะฮะก็คือเจออะไรที่มันสวยๆนะครับแสงดีสีสวย นะครับ เส้นตีบสวยๆนะครับพวกนี้นะครับสามารถ ยกกล้องตัวนี้นะครับพร้อมเลนส์ตัวนี้ออกมาจากกระเป๋าแล้วก็สามารถกดถ่ายได้ทันที นะฮะปกติแล้วผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ เอฟ แปด นะฮะ เอฟ แปด อ่าพอ ออกมาปุ๊บนะครับก็แทบไม่ไม่ต้องหมุนโฟกัสเลยนะครับยกมาแล้วก็เล็งแล้วก็ถ่ายเลย นะครับหรือบางทีเนี่ย ถ้าเราเจอช็อตอะไรเด่นๆเนี่ย เออเราแทบไม่ต้องไม่ต้องมองช่องมองภาพเลยนะครับก็กะกะได้แล้วก็ ยกมาปุ๊บแล้วก็กดชัตเตอร์ถ่ายเลยนะครับ นะครับด้วยระยะที่มัน มันเป็น ยี่สิบแปด มิลแล้วก็ f ที่ ห้าจุดหก เนี่ยมันทำให้มันโฟกัสได้เข้าเกือบทั้งภาพอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เลยเป็นเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่เหมาะเหมาะสำหรับงานที่มันคล้ายๆถ่ายพวก snap แล้วก็กลุ่มที่ชอบถ่าย street นะฮะ ตอนนี้เองก็กำลัง กำลังเรียนรู้นะครับกับเลนส์ระยะนี้อยู่นะครับ แล้วก็ คิดว่ามันต่อไปเนี่ยถ้าเหมือนมันเป็นกล้องกับเลนส์ที่มันติดตัวเราได้ตลอดเวลาเนี่ย เออไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็สามารถแบบแบบยกแล้วก็พกถ่ายได้ตลอดเวลา นะครับอันนี้ก็จะเป็นความประทับใจนะครับแล้วก็ความชื่นชอบนะครับที่มีต่อเลนส์ตัวนี้ นะครับเมื่อติดกับกล้อง body ของ Leica M นะครับ เดี๋ยวภาพตัวอย่างต่างๆนะครับผมจะจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะฮะแล้วก็จะดาวน์โหลดลงไปใน Flickr นะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวทั้ง วัดพระแก้วแล้วก็ ที่ถ่ายในที่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ สำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับก็ต้องขอ จบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ พอใช้งานเลนส์ตัวนี้ไปสักสักครึ่งปีเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อผ่านไปครึ่งปีหรือปีหนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อติดกับกล้องตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ